สำหรับน้องๆเด็ก 67 ที่กำลังเตรียมตัวจะลงทะเบียนในเว็บไซต์ MyTCAS วันที่ 28 นี้นะคะ คลิปที่แล้วลืมบอกไปว่าน้องจะต้องเตรียมรูปถ่ายด้วยนะคะ ซึ่งรูปถ่ายเนี่ยทปอไม่ได้กำหนดว่าต้องใส่ชุดนักเรียนหรือว่าชุดพละนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นเด็กซิ่วที่ไม่เคยลงทะเบียนใน MyTCAS เลยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นชุดนิสิตนักศึกษาก็ได้นะคะ สามารถใส่ชุดอะไรก็ได้เลยสวมแว่นสายตาได้นะคะ แล้วก็ทำผมได้ปกติเป็นแค่การยืนยันตัวตนเฉยๆนะ แต่ว่าเขาจะแนะนำให้น้องๆถ่ายรูปบนพื้นหลังสี ภาพพื้นหลังสีเรียบๆอะอย่างเช่นอาคลิปพี่บิวอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นพื้นหลังสีขาว พื้นหลังสีน้ำเงิน พื้นหลังสีเขียวก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นวอลเปเปอร์ที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกัน เราจะไม่แนะนำให้น้องๆถ่ายแบบอย่างเช่นเธอไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบภาพคือคนแบบเต็มพื้นหลังไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลีกเลี่ยงภาพประมาณนั้นมันจะยืนยันตัวเองยากนะคะ แล้วก็ขนาดค่ะเราคิดว่าถ้าน้องๆถ่ายด้วยรูปโทรศัพท์มือถือปกติเนี่ยรูปถ่ายใช้ได้แน่นอนนะคะพอน้องอัปโหลดเข้าไปมันก็จะมีการ crop แล้วก็ rotate รูปภาพได้ปกติเลยนะคะทปอทำระบบไว้ดีมาก ก็อย่าลืมเตรียมรูปถ่ายในวันที่ลงทะเบียน MyTCAS ด้วยนะคะ เด็กซิ่วไม่ต้องลงทะเบียนแล้วสามารถใช้ Account เดิมได้เลย